สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อมีคลิปก็ลงพี่น้องเอ้ย มื้อบ่มีคลิปก็บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้การไปการมาของเฮาก็ลำบากพี่น้อง ฝนตก รินเบิดมื้อเบิดคืน จั่งว่า โอ้ย ลำบากแท้เด้ ลำบากแท้เด้ ลำบากนำการไปการมา คันรินก็รินติดต่อกันหลายมื้อเนาะ ส่งไปให้พี่น้องฝั่งไทยแหน่ ไปตกให้เพิ่นแหน่ บ่อนเพิ่นบ่มีน้ำหั้นนะ แบ่งๆ เพิ่นแหน่ ทางเฮานี่ดีหลายแล้วตอนนี้เนาะ <laughs> ทางเฮานี่ดีหลายแล้วพี่น้อง <laughs> มามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องไปกินซี้นนำกันเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เพิ่นล้มวัวเนาะ สองโตพี่น้องบ้านเฮา เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็แม่นสิลงใส่บาตรหยาดน้ำเนาะพี่น้อง ก็ต้องมีอาหารการกินใส่กระโตกข้าวกระโตกน้ำ เพื่อจะเอาลงวัดหั้นแหละพี่น้องเนาะ ใส่ห่อคงห่อข้าวหั้นแหละ ก็มีอ้าย FC ใจดีเนาะพี่น้อง จากฝั่งไทยเพิ่นได้ส่งเงินมาให้จำนวนเงินกัน 1,000 บาทเนาะ ก็สาวแมงปอก็มื้อเช้าได้ไปตลาดก็เลยได้ไปเอาแล้วก็ซื้อพวกเครื่องใส่บงใส่บาตรหั้นแหละ ขนอกขนมเนาะ ก็ได้ไปเอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบบุญขอบคุณอ้าย FC ใจดีหลายๆ เด้อ จากฝั่งไทยเนาะ ที่ซ่อยซื้อซี้น เฮ็ดบุญในครั้งนี้เนาะพี่น้อง บุญห่อข้าวประดับดินเนาะ บ้านเฮาฮ้องก็ได้ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้อ้ายโชคหมานร่ำรวยเนาะ เฮงๆ รวยๆ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมคำมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ ค้าขายงานมือใดขอให้เฮงๆ รวยๆ เด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้อีพ่อกับอันลูกเขยเพิ่นลงไปเอาแล้วพี่น้อง เอาคนละบ่อนได๋ <laughs> บ่ได้แม่นบ่อนเดียวกัน เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ซ่อยมาให้ซื้อซี้น 1,100 เลยที่เงินเพิ่นส่งมาให้เนาะ ก็เหลือเขาหักก็เหลืออยู่ประมาณ 907 เอ้ย แม่นแหละ 970 บาทเนาะพี่น้อง ก็เอาคนละ 500 เพราะว่าเขาเจ้าล้มงัวสองเจ้าเนาะ ก็เอาคนละ 500 แบ่งเบิ่งว่าทางใดสิได้หลายนะ อยากฮู้ว่าซี่ ลูกเขยก็ไปเอาทางหนึ่ง พ่อเฒ่าก็ไปเอาทางหนึ่ง มาเด้อพี่น้อง กินซี้น กินซี้นนำกันเนาะมื้อนี้ มื้ออื่นจั่งเอาบุญนำกัน <laughs> หลายคนก็ โอ้ ทางฝั่งไทยก็น่าจะเฮ็ดพร้อมกันเนาะ น่าจะพร้อมกันหั้นแหละ คันสิแม่นเด้ คันจำบ่ผิดเนาะพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นมื้อยายห่อข้าวแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เฮาต้องเป็นมื้อที่เฮาต้องกะเกียมเนาะพี่น้อง กะเกียม มื้ออื่นเช้าเฮาก็ตื่นแต่เช้าเฮ็ดห่อข้าว แล้วก็ ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำเตรียมลงวัดพี่น้อง โอ้ แต่ว่าฝนนี่ มื้ออื่นนี่ข้อยย้านฝนก็ยังตกอีกคือเก่า ก็ไผสิจักเนาะ ลำบากแล้วคันยังตกรินอยู่ซี้ก็แบบ ลงวัดก็เปียกๆ กระโตกพาข้าวพาน้ำหั้นแหละพี่น้อง ต้องมีกระโตกข้าวแล้วก็ห่อข้าวเนาะ ลงไปยาย ให้ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วหั้นแหละ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสาวแมงปอสิลงไปเบิ่งว่าเขาเจ้าปันแล้วหรือบ่หรือยังเนาะ พูดซี้นก็ได้ แต่ว่าสิเอาอันนี้ออกไปมื้อหน้าซะก่อน เพิ่นว่าให้ซื้อซี้นมาเฮ็ดสู่พ่อสู่แม่กินเด้อ <laughs> โดยเนาะ จักว่าเพิ่นปันแล้วแหละ เขาปันแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ซี้น 1,100 สิได้หลายส่ำใด <laughs> เพราะว่าคนแยกคนละ 500 เนาะ ไปะ เพิ่นคั่วอยู่พี้พี่น้อง
จะพูด 13 บ่ 13 พูดเด้อ 13 พูด เพีย 13 พูด ปลาโลดฮะ หาถุงยางเข้ามาล่ะ
เอาจอกอันนี้บ่ตัก
เออ สามแล้วหกพันห้า
เพื่อลงมาให้
จอกเขาแล่มจังพอดีเวลากระล่าง
ก็ได้ เอาบ่วงก็ได้ บ่วง
พูดเท่าไหร่
13 พูดเด้อ
นี่นะ 500 หรือบ่
พูด 500 พูด 500
พูด 500
ฮอดพูดละพันดอกนะ
เอาวัดเด้
อันนี้พูดละ 500
ตัวนี้ใช่หรือบ่อีกนี่
ตัวน่ะใส่แล้วบ่ตัวน่ะ
มันควัน
ไว้ 500 ไว้บ่ได้เนาะ
เฮ้ย เออ ใช่แล้ว เอา
สิเอาไปเทียบกระดาษ
แดงคักเลย เจ้าว่า แดงคักเลย
13 พูด เที่ยววัดทั้งห้า
งัวโตเท่าไหร่นี่ค่ะ บ่ลุง งัวโตเท่าไหร่นี่
65
65
เขาบอกคำกับเขาเอาสิ
แล้วผมบอกแล้วผมเห็นแล้วถ่ายหินพอดีแล้ว
จักมันแล้ว
แบ่งเลือด
เวียด เราสิว่าว่าเวียด
พูดละ 500 นะจ๊ะ
เอาพูดคน
แบ่ง
ยากปันกัน
เอาก่อนหมู
นี่จะแขวนี่ไว้แขว
เอาให้ซองเลย
หรือสิเอาตัวนั้น
เอ้ย
เอาเลย
ใส่ เอาตัวนี้มัน เอาเถอะ
เอา
นั่งเถอะเนาะ เอาเว้น
โอ้ย กำลัง
เอาแม่ตัวนั้น
เบิด พูดละ500
เพี้ยมา
อันนั้น
14 เขาบอกให้เฮ็ด 14
15 เพี้ยหัน
ฮันดิ มันก็นี่ว่า 14
เถียงกันอยู่เอ้า มาเบิ่งอยู่นี่อีกพี่น้อง อยู่หัน500อยู่นี่500ป๊าด เขากำลังแบ่งพี่น้องไปจิ้ม
ป้าหมอพี่เอาออกมาตักเด้อ
พูดอันนี้พูดละพันนะ
แม่ดาแมน
บ่พี่อ้ายกองละพันนั่นกองละพัน
มันแปะมันบ่ได้นี่นี่ตั้งตัวนี่นี่นี่
เปิดบัญชีมาเปิดบัญชีมาเอาไปนี่
ทางนี้จุ่มจ้ะวะ
ใครไปใครไปใครไปนี่
อันนี้กองละพัน บัดแล้วไปแบ่งอีก บัดแล้วไปแบ่งกันอีก
สามคน1,000กันเฮือนเนาะ เอาพันแคมเขาได้สามคน1,000อีกบอก
เฮาเอากับไผเถอะบ่
จักแล้ว กับไผ่
ผมถึง
ในโฮม แล้วเราก็จุด
เอานะ
อยู่พี่เพิ่นเฮ็ดพูดละพันมาเลยกะไปแบ่งกันอีกเนาะพี่น้อง ส่วนของเฮาสิแบ่งกับลุง
ไป
เอาหัน
เอาไปแบ่งกัน
กูจับอันนี้ของคนมาเอาแล้วเอาแม่
ตอนนี้ไผกับเมือเบิดเลยพี่น้อง เหลือแต่ของเฮายังรอแบ่งพูดกันอยู่ คนละ500พอเพิ่นเฮ็ดเป็นพูดละพันเนาะแล้วเฮาก็เอาพูดละ500ก็ต้องแบ่งกัน ลุงก็เอาสองบ่อนผู้ดอกลุงก็ได้
สามคนละ
ปอ
เดียวก็บอกเนาะ
อย่าบอกว่าชิ้นควายน้ำเฮ็ดแล่นเขามาส่งได้เช้านี่หะได้
ชิ้นควายหลายนะควายนะ
เออเออ
ชิ้นควายประมาณ10 โลผู้ใดหลายนะชิ้นควายนะ งัวควายประทัดพ่อน้องสมัยหนึ่งราคาหมื่นกว่า ขา ปันกัน
งัวแต่น้อยน้อยน้อยคนหนึ่งเนาะนี่
โอ้ยเขาเมือนหมด
เห็นบ่
น้ำมันมันได้
เอาน้ำมันกันยังไงของแก้วแล้ว
แบ่งแล้วแล้วก็เอาพี่น้อง
มาทางไฟนี่แหละ
มันไฟเฮ็ดได้อยู่
ขอไว้
อันนี้ตับ
ตกแรงพี่นาสิขอไปปลูกได้
โอ้ยเดี๋ยวบอกได้
อ้าวขอไว้แล้วจะนำบ่เห็นคนกับ
กดมาโล
มาก็เอาเลยนะ
ปลูกน้ำนี่เหรอวะ
รอมันลายเด้อนี่กระดูกได้อยู่พื้น
ค่อยก็มีอยู่ ปีนี้หันได้สองลูกปลูก5-6 ปีแหละ
กระดูก
แรกให้เอาปลูกกูเมือแพม ปันบ่เป็นบ่
ปีกาย
ใส่ชีนเมื่อนี่นะ
4-5 ปีแล้วหลุด ปลูก7-8 ปีก็สองไร่สองกอนปีละสองลูก
ว่าลายจังเนาะ
สามลูกโอ้ยตัว
ผมกระดูกปีกพื้น
ขอไว้ดอกจะหน่อย ยามแรกมีโอกาสได้สิมาเอาไปปลูก บ่ได้ไปเฮ็ดหัวเฮ็ดพังดอก
บ่หลักอันนี้บ่
ฮะ
เจอบ่หลัก
เขียนตัวนี้สิครับ
เออ ขอไว้เด้
เอาเมื่อมาลง
ขอก็ลืมเลยขอหึง
อ้าว ขอเหิงครับเอาให้เด้อไม้ครับมาก็เว้าอีกให้เด้อไม้เด้อเอาแล้วบัดนี้
อ้าวเลือดก็เพียน
แล้วเงินเก็บรายแบบใดนี่
เพียเจ้าแห่ง
ที่สมมัน
บ่มันเก็บรายแบบใด
350,000
ที่ชมมันว่าเสีย
มาแทกกันพี่น้องจะได้สิได้หลาย
ตัวนี้แหละได้หลาย
ตัวนี้นะ
เออ
อันนี้หัวสมองอันนี้บริเกี่ยวได้กับถุงยางอันนี้เดี๋ยว
เก็บใช่ไหม
เอาเทลงมาเบิดดู
อันนี้มีแต่กระดูก
ดูลายตัวนี้ชิ้นน้อยหนึ่งในแก
เออว่าแล้วตัวนี้งัวน้อยนี่ตัวนี้ชิ้นลายเนาะ
มันใหญ่มาตัวนี้ใหญ่
เออ 8,000
ใหญ่ขนาด6,000
ตัวนี้เป็นลายกระดูก
นี่เฮ็ดอยู่
ล่างก่อนเด้อกระเทียดกินตัวนี้
เปื้อนเนาะ
มันเปื้อน
มือเผานะ
เผาสี
สี
มาแทกกันพี่น้อง500คือกัน แต่ว่าตัวนี้ลายกระดูก กระดูกหลายอะไรแหละนี่นะนี่ปอโอ้มีแต่กระดูก ตัวนี้ชิ้นลายเลยตัวนี้เออลาบพี่น้อง มาเด้อบัดนี้มากินนำกันเนาะ
เปื้อนนี่เนาะ
ลาบซีนลาบซีนเปื้อนอันนี้เปื้อนเขาบ่ล้างก่อนล้างก่อน
วงในมันก็ตก
ตอนนี้พ่อครัวกำลังซอยซีนพี่น้องซีนกะเอาบอลละ500 500แบบมารวมกันกะได้หลายอยู่ดอกพี่น้องหลายกระดูก กระดูกมันลาย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งไข่แน่ได้ซีนลายอยู่มีงวนนี่8,000กับ6,000เนาะ6,000ตัวน้อยผัดมีแต่กระดูก ตัว8,000หาซีนนะได้ลายนี่ดีนะเขายังเผาเขาบริอันเฮ็ดคือวังหันปุ้ยตัวพอแล้วอีกแล้วลาบซีนลาบซีนมานี่พี่น้องมาเด้อ นี่ อันนี้เป็นสิ้นกับหนังนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้า อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง เนื้องัวฝั่งลาวเนาะพี่น้อง เอายังมีกระดูกอยู่ ว่าได้หลายส่ำใดระหว่าง 1,000 บาทเนาะพี่น้อง อันนี้เป็น มีหนังนำหั้นแหละ กับซี้นเนาะ ปนกัน ส่วนกระโตกตัวนี้ กระดูกล้วนๆ แพ้กัน แต่ว่าซี้นเฮาก็เฮ็ดกินนำแหน่เลยหั้นแหละพี่น้อง ซี้น 1,000 บาทได้แค่พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นเนื้อวัวเนาะ 1,000 บาท ก็ได้หลายอยู่พี่น้องเนาะ คักๆ อยู่ โอเคพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเนาะ จากผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าอ้าย FC ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ ที่ซื้อซี้นให้ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ แมวก็กวนพ่อแมว <laughs> ไปก่อนพี่น้อง สบายดีเด้อ หาเฮ็ดเตรียมเครื่องของก่อนพี่น้อง มื้อนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเฮ็ด